ตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะครับทาง TMBAM เขาชื่นชอบมากทีเดียวแล้วมองว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมอย่างมากในการเข้าไปลงทุนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กันกับคุณณัฐ มหัทธนาครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการอาวุโสส่วนกลยุทธ์การลงทุนของ TMBAM นะครับให้เกียรติมาร่วมรายการกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอย
เท่าที่เราคุยกันก่อนจะเริ่มต้นรายการนี่เห็นว่าตอนนี้ชอบหุ้นไทยมากเลยเหรอครับ
ครับชอบหุ้นไทยมากแล้วก็พูดมาตลอดนะครับว่า ปีนี้นะครับยังมีโอกาสนะครับแม้ว่าอาจจะยากสักหน่อยหนึ่งนะฮะเส้นเด็ก
ครับ
2,000 เนี่ยยังมีความเป็นไปได้
2,000 จุดนะครับฟังแล้วเริ่มใจชื้นขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เราตั้งชื่อว่าเหมาเข่งตลาดไทยแปลว่าเราชอบมากตอนนี้หุ้นไทยสามารถซื้อได้เลยถูกไหมครับ
ครับครับ ครับใช่ครับความจริงแล้วเหมาเข่งตลาดไทยเนี่ยอาจจะถ้าเหมาเป็นเข่งก็แปลว่ามันอาจจะมีหลายอย่างนะครับเวลาที่นักลงทุนเนี่ยดูตลาดประเทศอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
อาจจะแบ่งได้เป็น3อย่างนะครับที่เขาสนใจก็คือ1ก็คือมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงิน
ครับ
ถ้าค่าเงินของประเทศนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นเทียบกับเงินสกุลของผู้ลงทุนในโลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้เป็นเงินดอลลาร์
อืม ครับ
นะถ้าจะแข็งค่าขึ้นเทียบกับดอลลาร์เนี่ยสกุลเงินนั้นๆก็จะมีความน่าสนใจอย่างเช่นเงินบาทถ้าเขามองว่าเงินบาทน่าจะแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์ในระยะถัดไปเนี่ยเขาก็จะสนใจนะครับส่วนตลาดก็อาจจะแบ่งเป็นตลาดหลักๆ2อย่างเท่านั้นเองนะฮะตลาดหุ้น
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ตลาดตราสารหนี้ซึ่งก็คือพันธบัตรแล้วก็หุ้นกู้นะครับตลาดหุ้นก็อาจจะมีหุ้นสามัญเป็นหลัก
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็อะไรที่มันซื้อขายอยู่ในตลาดหุ้นไทยที่เป็นสกุลเงินบาทก็อยู่ในความสนใจด้วยอย่างเช่นพวกกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
อะฮะ
นะกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือว่าพวก trust เพื่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งมีอยู่มากมายตอนนี้หรือว่า
อืม
REIT อย่างนี้เป็นต้น
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะขายหุ้นไทยหมายถึงต่างชาติอาจจะขายหุ้นไทยแต่จริงๆแล้วตลาดพันธบัตรไทยเนี่ยดูเหมือนว่าฝรั่งจะยังคงชื่นชอบอยู่ถูกไหมครับ
ครับครับ ครับมีแรงซื้อเข้ามาที่ขายหุ้นไทยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน
อืม
นะหรือความคาดหวังว่าเศรษฐกิจไทย
ครับ
ซึ่งจะนำไปสู่การเติบโตของกำไรบริษัทของบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราเห็นว่า cash fund flow นะครับก็จะเข้ามาในตลาดตราสารหนี้เป็นหลักเพราะว่ามุมมองเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงิน
อืม
นี่ผมจะชี้ว่าเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยมันมีลักษณะที่คล้ายๆกับสิ่งที่เรียกว่า safe haven
ครับ
นะหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยลองดูในสไลด์ที่2เลยนะครับ
อะฮะ
ว่าปัจจัยอะไรหลายที่ทำให้มีการพูดกันมากมายแล้วก็รู้กันทั่วไปทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่แค่บ้านเราเนี่ยว่าเงินบาทเนี่ยมีสถานะที่เรียกว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับผมอาจจะใช้ภาษาชาวบ้านว่าเลอค่านะอาจจะต้องทำมือทำไม้ไปด้วยนะเลอค่า
ครับ ครับ อืม <chuckles>
เงินบาทเลอค่าหรือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าเสถียรภาพด้านต่างประเทศเนี่ยมีความแข็งแกร่งมาก
ครับ
ครับเสถียรภาพด้านต่างประเทศเนี่ยอาจจะ ดูจาก 3 ปัจจัยเป็นหลัก 1 ก็คือเงินเฟ้อที่ต่ำ
ครับ
นะเงินเฟ้อที่ต่ำก็จะมีเสถียรภาพต่างประเทศที่แข็งแกร่งนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดที่เกินดุลมากแล้วก็ต่อเนื่องก็จะมีเสถียรภาพด้านต่างประเทศที่แข็งแรงเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของทุนสำรองระดับทุนสำรองที่พอเพียงนะครับอาจจะไม่ได้มากที่สุดในแง่ของการเป็นเม็ดเงินเพราะว่าถ้ามากที่สุดเนี่ยก็อาจจะชี้ไปที่จีนอย่างเดียวเลยนะฮะ 3 ล้านล้านดอลลาร์แต่ว่าเทียบกับอย่างเช่น
ครับ
ว่าประเทศนั้นเนี่ยต้องนำเข้าเท่าไหร่นะทุนสำรองคิดเป็นกี่เท่าของปริมาณมูลค่านำเข้านี่เป็นต้นนะนี่คือปัจจัยหนึ่งมีหลายๆปัจจัยนะครับอยากให้ค้างสไลด์หน้านี้ไว้นะครับว่า
อา ครับ
อย่าง IMF เองเนี่ยกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการทำดัชนีตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเรียกว่าความพอเพียงของทุนสำรอง
อืม
ก็มีอย่างที่เมื่อกี้ที่เรียนไปนะครับเรื่องของปริมาณมูลค่าการนำเข้าเทียบกับทุนสำรองแล้วก็มี
ครับ
angle อื่นๆด้วย
ครับ
ว่าประเทศนั้นๆเนี่ยจะมีความพอเพียงของทุนสำรองมากเท่าไหร่นะครับแกนตั้งของชาร์ตอันนี้เนี่ยก็คือระดับที่ว่าระดับทุนสำรองที่สูงเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งเสถียรภาพทางการเงินที่ดีประเทศไทยทราบไหมครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยระดับความพอเพียงของทุนสำรองเนี่ยสูงเป็นอันดับ3ของโลก
ครับ โอ้โฮแข็งแรงมาก
นะครับอันดับที่ 1เลยคือรัสเซีย
ครับ
นะไม่น่าสงสัยนะครับว่าทำไมเขาถึงได้ ทนทานต่อมาตรการคว่ำบาตรได้อย่างดีเลยนะเพราะว่าเขามีเสถียรภาพต่างประเทศที่แข็งแกร่งทุนสำรองเนี่ยปึกมากนะขายน้ำมัน
อืม ครับ
อันดับ2คือเปรูอันดับ 3ก็คือไทยนะครับไทยซึ่งเคยเจ็บปวดกับการมีทุนสำรองที่ร่อยหรอ
อืม อืม
นะในช่วงเศรษฐกิจ
ต้มยำกุ้ง
พังนะปีต้มยำกุ้งปี 40 นะโดนโจมตีค่าเงินเราก็เรียนรู้มาแล้วก็สะสมทุนสำรองเป็นอันดับต้นๆของโลกมาตลอดนะครับเห็นไหมครับว่าประเทศตลาดเกิดใหม่ในหน้านี้นะครับเป็นตลาดเกิดใหม่ประเทศที่มีปัญหาหนักๆจะเป็นประเทศที่มีระดับทุนสำรองไม่ค่อยพอเพียงหรือว่าความพอเพียงนี้ต่ำเห็นไหมฮะว่าอยู่ล่างๆคืออะไร
ครับ ครับ อืม ครับ เออ
ตุรกีนะแอฟริกาใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับความที่อย่างจีนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ว่าอีก
ครับ
angle หนึ่งที่ต้องพิจารณานะครับทุนสำรองก็ไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
นะครับแกนนอนของกราฟนี้ก็คือความต้องการนะมีการ forecast มีการประมาณการความต้องการกู้เงินนอกนะครับเฉลี่ยใน3ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม ครับ
ว่ามากน้อยเท่าไหร่ถ้าอยู่ทางด้านขวามือก็แปลว่ามีความต้องการกู้เนี่ยเยอะความต้องการกู้เยอะใช่ก็จะมีเสถียรภาพต่างประเทศที่น้อยเพราะว่า
ก็อันตรายอีก อืม ครับ
เวลาเงินไหลออกทีก็หน้ามืดละ
อืมใช่
นะอย่างเช่นเนี่ยถ้าขวาล่างใช่ไหมครับที่ตีกรอบไว้เนี่ยก็จะเป็นประเทศที่สุ่มเสี่ยงอย่างมากในขณะที่ซ้ายบนนะครับก็จะเป็นประเทศที่แข็งแรงอย่างมากเพราะฉะนั้นเงินบาทเลอค่านะทำให้สินทรัพย์ในสกุลเงินบาทเป็นที่เรียกว่าอยู่ในลักษณะสินทรัพย์ปลอดภัยหุ้นของไทยสังเกตไหมครับว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
เวลาหุ้นลงจะลงเนี่ยก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
อืม
นะมันจะลงไปราคาถูกๆเนี่ยค่อนข้างยากเราเลยเห็นว่า
ใช่ ใช่ ครับผม
ปัจจัยที่ทำให้เสถียรภาพต่างประเทศของไทยเนี่ยแข็งแกร่งไม่น่าที่จะเปลี่ยนแปลงง่ายๆทั้ง3 ปัจจัยนั้นทำให้อย่างหุ้นไทยเองถ้ามองเจาะที่หุ้นไทยเนี่ยก็อาจจะมีราคาที่ถูกคนอาจจะบอกว่าร้อยถูกกว่านี้ค่อยซื้อไหมเพราะหุ้นไทยเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับมันอาจจะยากสักนิดหนึ่งด้วยสถานะของเงินบาท
ครับ อืม ครับ เออโอกาสที่จะลงลึกๆเนี่ยไม่ค่อยมีอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องของประเด็นสงครามการค้าอันนี้จะกระทบกับภาพของการลงทุนยังไงไหมครับ
ครับ ครับกระทบครับเพราะว่า สังเกตไหมครับว่าเงินบาทความจริงตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยความจริงแข็งมาเนี่ยช่วงก่อนที่จะถึงเดือนมิถุนายน
ครับ
จนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยสงครามการค้าเริ่มที่จะรุนแรงขึ้นจนกระทั่งนำไปสู่การเปิดฉากหรือ
ครับ
kick off เขี่ยลูกเล่นเลยเนี่ย
เออ
สหรัฐ เริ่ม impose เริ่มตั้งกำแพงภาษีสินค้าจีน 34,000 ล้านตอนต้นเดือนกรกฎาคม
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนเรื่องเริ่มรุนแรงขึ้นในเดือนมิถุนายนเนี่ยสงครามการค้าเข้ามาแรงขึ้นเนี่ยเราเห็นว่าหุ้นไทยเนี่ยก็ไป
อืม
correct ไปเข้าสู่การปรับฐานหรือลงเกิน 10% จากจุดยอดนะเดือนมิถุนายนนะแปลว่าประเทศไทยค่อนข้างอ่อนไหวต่อ
อืม ครับ
ประเด็นสงครามการค้าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่อาครับผม
นะปัจจัยนี้เองนะครับที่เราเชื่อว่าจะเป็นปัจจัยที่จากปัจจัยลบจะพลิกกลับเป็นปัจจัยบวกมีโอกาสที่สูงที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีก็คือช่วงที่เรากำลังอยู่เนี้ยเข้าสู่ไตรมาส
อืม
4แล้วนะครับเผลอๆเนี่ยใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ
ครับ
มี2ปัจจัยด้วยกันนะครับขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับ
อืม
เรื่องของปัจจัยปลายปีเมื่อกี้ที่บอกว่าเงินบาทหรือว่าหุ้นไทยเนี่ยเป็นของเลอค่านะฮะเรียกว่าลงค่อนข้างยากแหละเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแต่จะขึ้นอย่างไรอะไรทำให้ขึ้นก็คือการพลิกกลับของปัจจัยเสี่ยงนี่แหละครับมุมมองต่อการค้าโลกเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นในไตรมาส
ครับ ครับ
4 ที่เราเพิ่งจะเข้าสู่ไตรมาส 4เนี่ยแหละครับ
ครับ
หนุนแนวโน้มเศรษฐกิจของผู้ส่งออกประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นถือว่าเป็นผู้ส่งออกรายหนึ่งแหละของโลกนะครับมีการส่งออกค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
เนื่องจาก2ปัจจัยนี้ครับหนึ่งก็คือจีนเนี่ยมีการผ่อนคลายนโยบายการคลังในช่วงกลางปีถ้าให้ precise เนี่ยก็คือเดือนกรกฎาคมเขาประกาศว่าเขามีแนวโน้มว่าผ่อนคลายนโยบายการคลังจะใช้จ่ายมากขึ้นลดภาษีบ้าง
อา ครับ
นะทำเป็นจุดๆเพื่อที่จะสู้กับสงครามการค้า
ครับ
นะครับเวลาที่รัฐบาลใดๆเนี่ยมีการกระตุ้นทางด้านการคลังเนี่ยผลจะไม่เกิดณตรงนั้น
อืม
ผลมันอาจจะแหลกหรือว่าจะช้าไปประมาณสัก4เดือน6เดือนอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราดูว่าเขากระตุ้นตอนเดือน7ใช่ไหมครับปลายเดือนเนี่ย
อืม
บวกไปอีกสัก4เดือน6เดือนก็น่าจะตกที่ปลายปีหรือว่าต้นปีหน้า
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจีนเราอาจจะเห็นตัวเลข PMI ก็ดีที่มันอ่อนลงนะช่วงนี้เนี่ย
อืม
น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นในช่วงปลายปี
ครับ
นะครับประกอบกับสงครามการค้าเรามองมานานแล้วว่ามันเป็นเรื่องของเกมการต่อรองเพื่อที่จะให้ได้ดีลที่ดีขึ้นสำหรับตัวของสหรัฐนะครับเราเห็นตัวอย่างของนัฟต้าไปแล้ว
ครับ อืม
ที่เจรจาจบไปแล้วนะครับเราเห็นตัวอย่างว่านี่แหละแนวทางนี้ถ้าเกิดว่าคุยกันตกลง
ครับ
เงื่อนไขที่มันสวนทางกันก็คือว่าสหรัฐเนี่ยไม่อยากให้จีนเนี่ยไปอุดหนุนอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมนะครับแต่จีนเนี่ยมีความต้องการว่าผมจะต้องอุดหนุนไงเพื่อที่จะสนับสนุนเทคโนโลยีสนับสนุนภาคส่วนที่คิดว่าเป็นยุทธศาสตร์ในระยะยาวความต้องการอันนี้ค่อนข้างสวนทางกัน
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าเราเชื่อว่าหลังจาก 6 พฤศจิกายนเนี่ยที่ สหรัฐจะมีการเลือกตั้งมิดเทอมนะมันน่าจะมีการมาคุยกันต่อนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับนัฟต้าเนี่ยครับนะจะมีการคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสงครามการค้าควรจะเบาลงในช่วงปลายปี
ครับ อา ครับ อืม
นะครับแล้วมาเจอกับผลจากการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนซึ่งจะหนุนมุมมองเศรษฐกิจโลกด้วยในช่วงปลายปีประเทศที่เป็นประเทศส่งออกก็น่าจะได้รับความสนใจนะรวมถึงไทยด้วยแล้วก็น่าจะมีเงินไหลเข้า
อา ได้ประโยชน์กันหมด อา ก็เลยทำให้เราชอบตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ทาง TMBAM เองก็มีกองทุนที่เหมาะสำหรับผู้ลงทุนทุกประเภทด้วยนะครับในภาวะถ้าตลาดหุ้นไทยดีเนี่ยวันนี้เราแนะนำกองไหนครับ
ครับขอสไลด์เลยนะครับเป็นกองทุนเปิดทหารไทยจัดทัพลงทุนนะครับซึ่งจะมีถ้าให้เรียกเต็มนะฮะทหารไทยจัดทัพลงทุนระยะสั้นนะครับทหารไทยจัดทัพลงทุนระยะปานกลางและทหารไทยจัดทัพลงทุนระยะยาวนะครับหรือว่า
ครับ
S M แล้วก็ L
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นกองทุนผสมที่เข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับจะลงทุนในทั้ง 3 กองนะฮะลงทุนในหุ้น Infrastructure Fund หรือว่ากองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะครับ Property Funds หรือว่ากองอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ REIT หรือ Trust เพื่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ตราสารหนี้
ครับ อืม
ในประเทศไทยเป็นหลักนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นโยบายเปิดกว้างสามารถลงทุนต่างประเทศไม่เกิน 79% แต่ว่า
ครับ
หลักๆเราตั้งใจเน้นลงทุนในไทยนี่แหละครับ เราเห็นว่ากอง S นะครับระยะสั้นเนี่ยก็จะลงทุนในหุ้นสามัญนะครับโดยประมาณสัก 15% บวกลบแถวๆนี้นะครับที่เหลือก็เป็นตราสารหนี้พวก
ครับ
REIT พวกอสังหานะครับ ส่วนกองทุนจะทัพลงทุนระยะปานกลางเนี่ยก็จะลงทุนหุ้นประมาณสัก 30%
อืม
นะครับส่วนระยะยาวเนี่ยอาจจะ
ครับ
flexible นะครับยืดหยุ่นสามารถลงทุนหุ้นไทยได้วิ่งได้ในช่วงที่กว้างมากแต่ว่าเราตั้งใจว่าอาจจะอยู่ประมาณสัก 60% สำหรับหุ้นสามัญ
อืม
นะครับอย่างถ้าเกิดชอบหุ้นก็อาจจะขึ้นไปถึง
ครับ
70 ก็เป็นได้อย่างนี้เป็นต้น
อา ครับก็
นะครับระยะเวลาที่เหมาะสม
ลงทุนตามระยะเวลา
ใช่ครับคือระบุไว้เลยนะว่า time horizon หรือระยะเวลาการลงทุนที่เหมาะสมเนี่ยระยะสั้นอาจจะ 2-3 ปีนะครับระยะกลางๆ
อืม
3-5 ปีและระยะยาวก็ควรจะมี 5 ปีขึ้นไปนะแต่ว่าซื้อขายได้ทุกวันทำการของกองทุนนะครับมีสภาพคล่องรายวัน
ครับ ทั้ง3กองนี้ก็น่าจะเหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นระยะเวลาที่แตกต่างกันใครลงทุนได้น้อยหน่อยก็เลือก S นะครับเลือก M ถ้าลงทุนได้ปานกลางและใครลงทุนได้ยาวๆเนี่ยก็ตั้งแต่5ปีขึ้นไปก็เลือก L ได้นะครับกองทุนเปิดทหารไทยจัดทัพลงทุนระยะยาวท่านที่สนใจนะครับเข้าไปดูที่เว็บไซต์ tmbam.com นะครับหรือโทรไปที่1725หรือว่าเข้าไปที่ธนาคาร TMB ทุกสาขาเพื่อไปสอบถามรายละเอียดของกองทุนประเภทนี้ก็ได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐามากครับขอบคุณครับ วันพรุ่งนี้นะครับเรายังคงมีเนื้อหาที่น่าสนใจให้ติดตามกันกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุนครับวันนี้เวลาหมดแล้วคุณณัฐาผมเฉลิมพรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ